ทำทำทำ เลขที่ออกมสามครับ เชิญเชิญนะครับเชิญขึ้นบนเวที
มาในบทเพลง Everything Jingle Bell
อ่าขอเสียงปรบมือ เอาเลยครับ อ่าดูชะนีดูชะนี
เราส่งไปก่อนเลยไหม มันไม่โอเคอ่ะเราส่งก่อนก่อนได้ไหม
อ่าเสียงปรบมือ น้องน้องกระโปรงชมพูอยู่ไหนคนไหนเว้ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ่าเดี๋ยว
ในบทเพลงที่ชื่อว่า อิเตโลนะครับผม
ที่ปรึกษามห้าแจกตังค์หรือยัง อ่านี่ผ้าซักผ้าครับ
เป็นผ้าตัดอ้อยนะครับผม
อ่า
อันนี้ก็สแครอ้อยนะฮะ
อ่า
โอ้โหคือตัดอ้อยมันคันนะฮะก็เลยต้องมีการเกามานิดนึงนะฮะ
สแกตสแกต อ่าเลอะเลอะปัดหน่อยปัดหน่อย ขนอ้อยโดนคันปัดออก
อ่ารีบไปผมตอนนี้กำลังรีดน้ำอ้อยนะฮะ
อ่าเป็นไรครับ
รีดน้ำอ้อยนะฮะปอกปอกอ้อยแล้วก็รีดรีดนะครับ
ใครเขาบังคับพยากรณ์ขึ้นไปวะเนี่ย
อ่า
อ่า
หมด
หนึ่งครับ ใช่ เดี๋ยวผมบอกครับ
ชุดการแสดงที่มีชื่อว่า โสดกระปริบกระปรอย
ชุดนี้นะครับดำเนินการแสดงโดยครูติ๋มครับ ครูติ๋มออกแบบท่าเต้นให้ เป็นยังไง ทำให้พี่มันดู สะบัดด้วย อืม ลูกศิษย์ครูติ๋มครับ ได้ไปเต็มเต็ม อ่าเสียงอยู่สายเสียง ม สองครับ อ่าที่ปรึกษาสาว
มาในชุดการแสดงที่ชื่อว่า Everything Jingle Bell
เสียงอยู่สายเสียง
ครึ่งเพลงใช่ไหม
อ่าใครร้องได้ช่วยร้องด้วย โอเค อ่าอ่ามอบมอบทั้งมอก่อนครับทั้งมอก่อน โอ้โห ไม่บอกด้วยนะว่าเท่าไหร่ ให้
ชุดการแสดงนี้นะครับม สี่ เข้ามาในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า
ว่า
ฟ้ารักพ่อค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือฟ้ารักพ่อ โอ้โห กรีดหน่อยสิกรีดหน่อย อากาศช่วงนี้หนาวครับปอดบวม กรีดหน่อยกรีดหน่อย
เอ่อคนที่ใส่หูกระต่ายระวังนะฮะเอวจะหักนะฮะ เต้นแรงเกินไปนะฮะ
โอ้ยเออจะจริงว่ะ ขอเสียงปรบมือ
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่ต้องเคยร่ำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเธอวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ก่อนจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกั น วันวาน
จากนั้น
ด้วยน้ำตาที่มันอารมณ์อยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา ร่วมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรักเธอวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
ร้านส้มตำเจ๊อัง หน้าวัดสะพานเลือกสนับสนุนส้มตำ นางสาวสุวิมลอยู่นาน ผู้ปกครองของนายธีรพัฒน์และนางสาวสุธิราอยู่นานศิษย์เก่านะครับ เป็นข้าวแกง นางสาวพลอยชมพูธรรมบูรณ์นายยาวจันทวงศ์ นายสุภวิทย์ขนันเยี่ยม นายกิติภูมิโชติรัตน์ นายวิริยะเลไทยสงฆ์นะครับศิษย์เก่ารุ่นสิบเก้าเลี้ยงขนมโตเกียวทาร์ตไก่โดนัทน้ำส้มผลไม้และน้ำมะพร้าว ผอ.ไพฑูรย์นะครับสนับสนุนเงินค่าอาหาร หนึ่งพัน บาทครูธราพรสนับสนุนน้ำส้มเกศหิมะ นายจตุรนต์ไทยศิษย์เก่าสนับสนุนเงินค่าอาหาร หนึ่งพัน บาท ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ครู
ต้องขอขอบคุณ คณะคุณครูนะฮะคณะผู้ปกครองศิษย์เก่า และนักเรียนทุกคนนะฮะที่วันนี้ ได้มาร่วมกิจกรรมในเรื่องของการส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ ต้องขอขอบคุณทางผู้ปกครองทางศิษย์เก่าด้วยนะครับที่ วันนี้นำอาหารมาเลี้ยงเด็กๆนะซึ่งเป็น ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเป็นน้องนุ่งของเราเอง นะก็ ในสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นปีใหม่ผมก็ขออวยพรให้ ท่านผู้ปกครองศิษย์เก่าคณะคุณครูแล้วก็นักเรียนของโรงเรียนสะพานเลือดทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะประสบแต่สิ่งที่สมหวังและก็โชคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหลังจากนี้ก็ขอให้เราร่วมกันรับประทานอาหารด้วยกันโชคดีปีใหม่นะครับพบกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสวัสดีครับ